สวัสดีครับพบกับเกษตรง่ายๆสไตล์วิรัตครับ วันนี้จะพามาดูเอาข้าวขึ้นยุ้งแบบง่ายๆหรือว่าเอาข้าวขึ้นเล้าครับ โดยใช้เครื่องยกมันครับอเนกประสงค์ทุกอย่างทุกแนวครับดูเอาเด้อครับพี่น้อง ไม่ต้องได้ใช้คนแบกครับ นี่ไปก็ยกไปขึ้นยุ้งเลยครับสะดวกสบายครับไปดูก็ได้ครับ เอาสองสามอุ้มก็ใช้เวลาไม่นานครับ ยกที่หนึ่งก็สี่ร้อยโลครับสามสี่ร้อยโลได้อยู่ครับ ยกกระชัยเป็นผาลานครับผาหมู่ผาลานนี่แหละครับทุกสองชั้นครับคือกันกับผายกมันเองคือกันนี่แหละครับ แต่ใช้ประโยชน์เอาข้าวขึ้นยุ้งก็ได้ครับใช้ยกมันก็ได้ครับ ดูครับทำง่ายๆครับด้วยไม่ได้ยากเลยครับ ได้ที่หลายครับได้ที่หลายกระสอบอยู่ สะดวกสบายครับ ดูครับ ยังไม่ทันพอเลยครับเดี๋ยวช่วยกันตักใส่ให้มันเต็มผาครับ เอาหมดกองนี่ครับ ดูนะครับเอาไปใส่ยุง ถ้าคนไทยก็เรียกว่ายุงคนลาวก็เรียกว่าเล้านะครับ ดูครับสะดวกสบายประหยัดเวลาได้ไวพร้อมครับไม่ต้องได้ใช้คนหลายครับ ไม่ต้องกรอกถุงให้ยาก พอดีก็ประตูยุงเลยครับ ประตูยุงก็ทำปกติธรรมดาพอดีก็ประตูยุงเลยครับ ดูนะครับ เข้าไปกระเทบึ้มเลยก็ยกขึ้นครับแต่มันยกไปสูงกับคนช่วยจับนิดนึงครับไม่ได้หลายครับ อยู่นะครับ ดูครับ เข้าไปแล้วก็ปลดเองได้สบายครับปลดคือกันกับปลดมันแหละครับ ปลด เทไปมันก็ปลดเองเลยครับ แต่ว่ามันยกพาขึ้นไม่ได้สุดที่เฉยครับ ดูครับของวิรัตครับใช้ง่ายสะดวกครับ อเนกประสงค์ครับยกได้ทุกอย่างครับ แล้วก็ขึ้นยุงขึ้นเล้าก็สบายครับที่นี่ก็ไม่ต้องได้หาคนแบกยากครับทุกวันนี้มีแต่ คนแก่ครับคนหนุ่มเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านครับทำงานก็มีแต่คนแก่คนเฒ่า ก็ต้องช่วยกันแบบนี้นะครับประหยัดแรงงานไปอีกครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่งครับ คันนี้ก็ใช้มานานแล้วครับติดตั้งมาได้เป็นสองปีแล้วครับเกือบพอสองปีแล้วยังใช้งานได้ปกติอยู่ครับ ดูนะครับ สารพัดประโยชน์ครับ วัดเองได้อยู่ครับแต่ว่ามันยกขึ้นสูงไม่ได้ครับมันติด คือยุงครับ เลยต้องค่อยๆยกเลยกับคนช่วยปลดนิดนึงครับ ดูนะครับนั่นปลดเองเลยครับนี่ แต่ก็ยังดีกว่าแบกครับก็สะดวกสบายก็ได้ไวอยู่ครับ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งครับ ใช้อเนกประสงค์ครับทุกอย่างครับ ครับสนใจสั่งทำได้ครับใส่รถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับเครื่องยกมันเครื่องยกอเนกประสงค์ของผมครับ ไกลๆแค่ไหนผมไปติดตั้งให้ถึงบ้านครับ ครับขอบคุณครับ พบกับเกษตรง่ายๆสไตล์วิรัตในคลิปต่อไปครับฝากติดตามครับ